บ้านร้างคนกรีดยาง ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้เป็นภาพของสถานที่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ บ้านร้างหลังนี้ตั้งอยู่กลางป่า รายล้อมไปด้วยต้นยางพาราในพื้นที่ขนาดใหญ่ อดีตเคยมีคนงานกรีดยางอาศัยอยู่ ปัจจุบันได้ถูกปล่อยทิ้งร้างไม่ต่ำกว่า 10 ปี โดยบรรยากาศภายในและบริเวณโดยรอบตัวบ้านนั้นน่ากลัวมาก รวมถึงมืดสนิทเหมือนกับบ้านหลังนี้จมอยู่กลางป่าต้นยางขนาดใหญ่ โดยป่าต้นยางขนาดใหญ่ที่รอบๆบ้านนั้นยังคงมีชาวบ้านมากรีดยางอยู่ในช่วงเวลากลางคืน โดยชาวบ้านที่เข้ามากรีดยางในบริเวณรอบๆบ้านหลังนี้ต่างเล่าว่าสาเหตุที่ร้างเพราะเจ้าของสวนยางตัวจริงไม่ได้จ้างคนงานต่อเลยทำให้บ้านหลังนี้เดิมใช้เป็นบ้านพักคนงานกรีดยางไม่มีใครอาศัยอยู่เลยปล่อยให้ทิ้งร้างมาจนถึงปัจจุบันในปัจจุบันเลยปล่อยให้เช่าแต่บริเวณสวนยางพาราให้ชาวบ้านที่พอจะมีทุนเข้ามากรีดยางเท่านั้นแต่เรื่องราวต่างๆหลังจากนั้นชาวบ้านที่กรีดยางและตัวเจ้าของสวนยางแห่งนี้เองต่างเคยพบเห็นดวงไฟประหลาดบริเวณตัวบ้านร้างหลังนี้เป็นดวงไฟลูกกลมๆขนาดประมาณลูกฟุตบอลพลาสติกที่เด็กประถมใช้เตะเล่นกันในโรงเรียนโดยไฟดังกล่าวมีลักษณะเป็นแสงสีขาวสว่างนวลส่วนมากมักจะปรากฏให้เห็นหลังวันพระโดยมีลักษณะลอยขึ้นจากบริเวณหลังบ้านโดยลอยขึ้นฟ้าไปอย่างช้าๆขึ้นไปไม่สูงมากประมาณยอดของต้นยางแล้วค่อยๆจางหายไปโดยในสมัยก่อนเห็นกันบ่อยกว่าในปัจจุบันทำให้ชาวบ้านในละแวกนี้เชื่อกันว่ามีดวงจิตของเทวดาหรือเจ้าป่าเจ้าเขาที่เข้ามาคอยดูแลสวนยางและสถานที่แห่งนี้อยู่และนี่คือสถานที่แปลกสถานที่หนึ่งครับที่บ้านร้างมาพร้อมกับประวัติแปลกๆหากใครชอบสถานที่แบบนี้กดติดตามกดถูกใจได้เลยครับฝากช่วยกันสนับสนุนช่องโดยการกดติดตามสัญลักษณ์ YouTube กดสัญลักษณ์ YouTube ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับขอบคุณครับ